สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา บอกนะครับว่าร้านเราจะย้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ อีกที่หนึ่งครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวเส้นทางให้ดูนะครับ ว่าจะไปร้านผม ไปเส้นทางไหนนะครับ อยู่ไม่ไกลครับจากตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่าจะได้ห้องข้างใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอ กันที่ร้านใหม่ตามเส้นทางที่เราจะบอกครับ โอเคไปนี่สำหรับคนที่มาที่ร้านเก่านะครับ แล้วจะไปร้านใหม่นะครับเราไปดูเส้นทางวิ่งตามเส้นทางนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลี้ยวขวานะครับ ไปทางขวา แล้วก็รอเลี้ยวด้านซ้ายมือนะครับ ร้าน ซ้ายมือจะเป็นร้านทองนี่นะครับ โอเค เลี้ยวซ้าย เลยมานิดจะเจอปั๊มน้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับตรงไป เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีครับ แล้วก็ตรงไปเลยครับ ตรงด้านหน้าจะเป็น รัตนประดิษฐ์นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเราก็ตรงเข้าไป วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถนนทำใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีบางจุดที่ยังไม่เรียบร้อย วิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เลี้ยวขวาหักศอกนิดนึงนะครับ เป็นทางโค้ง นี่ครับ ร้านผมอยู่ตรงตึกนี้นะครับ นี่เลย สองห้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่นะครับ หัวมุมแบบนี้ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะมี ห้องที่หนึ่งห้องที่สองนะครับ อันนี้เราทำอะไรไปบ้างลองไปดูดิ นี่ครับ ตอนนี้ ทำการทุบแล้วก็ตกแต่งครับเดี๋ยวด้านนี้เราก็ทุบให้ติดกัน2ห้องนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างทำไปประมาณนี้แล้วนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องอะไหล่นะครับแล้วส่วนห้องนู้นจะเป็นห้อง service ไม่ใช่ห้อง service จะดูด้านหลัง นี่นะครับ อันนี้จะเป็นห้อง service นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องรับรอง ลูกค้านะครับกำลังสร้าง อันนี้เราก็ทุบออกนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเก็บสต็อกนะครับ รอช่างมาทำนะครับ นี่นะครับก็เป็น2ห้อง คู่นะครับ2ห้องคู่แบบนี้ด้านข้าง จะย้ายเข้ามาอยู่ก็ประมาณเดือน 6นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะแจ้งอีกทีนะครับอันนี้ วิ่งมาให้ดูเส้นทางว่าร้านเราไม่ได้อยู่ไกลมาก ลูกค้า สามารถมาใช้บริการได้โอเค ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับเส้นทางก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ